ขอให้เจอคนอย่าทำคนหายสวัสดีคุณโจนาธานครับ เขาก็ไม่อายเลยพิมพ์บอกเพื่อนออก stream เลยนั่นดิ ก็นั่นแหละเนี่ยสิ่งที่เจอมันก็เป็นชะนี้แหละนะ เอาหน่อยเว้ยสู้หน่อยเซน สู้ ดาวตัน ขอให้มีคนเอ๋อมาปั่นเครื่องพรมแดงใครจะเอ๋อวะขอกันแบบนี้ ปั่นเออสวย เอ่อแต่เราจะไล่เขาดีไหมอ่ะ แต่ว่าได้เร็วขนาดนี้จริงๆไม่ไปเสียเวลาหาคนใหม่ก็ดีนะ โอ้โห เออได้เครื่องโซนตรงนี้ด้วยสวย แสดงว่าไอ้คนเกิดตรงข้างๆนี่มันเดินอ้อม นั่นไงมิกมิก น้ำหอมเหรอน้ำหอมอยู่ไหนอะอยู่นู่นไม่น่าใช่ก็ต้องเป็นมิกมาดึงแล้วแหละถ้างั้นนะ อ้าว เฮ้ย อะไรคือการอะไรคือการย่องแบบเก็บเสียงแต่ว่า เฮ้ยเอ้าชิบหาย อะไรนักหนาวะเนี่ย น้ำหอมมันปั่นอยู่ตรงกลางตะเกียบ โอ้เห็นน้ำหอมด้วยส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 วย น้ำหอมอยู่ไหนแล้ววะ เอ๊ะ อ๋อมันล้มมันล้มมันล้ม เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเขาเมื่อกี้ไม่กดแล้วทำไมตีไม่โดนไอ้นางโง่ โอ้โหแม่งตีน้ำหอมก็ได้วะ เอ้ยลืมจริงๆเก็บไว้ปีเผื่อเผื่อเป็นพังเครื่องก็ได้นี่หว่า รีบเปลี่ยน เพราะไม่อยากให้มันคูลดาวน์นาน เออโอเคน่าจะมาจากนี่แหละ นั่นไงหุ่นหุ่นนรก วาย โอ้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 เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว แต่เขาเจ็บคู่เราไม่ควรจะ นะ เดี๋ยวนะเขาวิ่งไปทางนี้ เราต้องไปดักดักเขาหน่อย นี่ไงเออต้องชนะแล้ว เจอคู่แบบนี้ โอ้ยกระตุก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 อยู่ที่เกมก็กระตุกอะไรวะเนี่ย เออ อย่าจุดนะ หุ่นนะหุ่นนะ หุ่นนะเออเย่ <laughs> ถ้าไม่ทำคนหน่ายมังกรไปแหละ <laughs> เอ็มมาแล้วชนะเอาจริงเหรออันนี้ เอาเพย์เดนไลพี่เซนโอ้ขอบคุณสำหรับสิบห้าดวงของไหนๆครับขอบคุณครับผม เย้มันตีสองสักทีโว้ย